มันแบบเมื่อยตูดเพราะฉีดยาที่ ตูด ได้ไหมได้เลย
รู้ไหมว่ามันมีโรคหนึ่งที่ทำให้เด็กผู้หญิงตัวเตี้ยลงได้ มันมีจริงนะแต่มันไม่ใช่
จริงนะ คนแคระ
คนแคระ
มันคือ
คือมันเป็นสาเหตุที่ทำให้การเจริญเติบโตด้านความสูงของเด็กผู้หญิงเนี่ยลดลง มันมีโรคอย่างหนึ่ง
ทุกคนทายดูมันคือโรคอะไร
บอกเลยดีกว่า
บอกเลย
โรคสาวก่อนวัย
โรคคือ
หมายความว่าโตเป็นแบบเป็นสาวก่อนที่จะถึงวัยที่จะเหมาะสม มันจะมีผลแบบบางทีอาจจะมีแบบเฮ้ยอายุยังไม่เยอะนะเด็กยังเด็กอยู่เลยแต่เริ่มมีหน้าอกเริ่มมีแบบกลิ่นตัวอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยถ้าเราสังเกตว่าเรามีอาการแบบนี้เราควรจะไปปรึกษาหมอ
แล้วคือพี่ลองไปปรึกษาหมอดูแล้วสรุปว่าพี่เป็นสาวกลุ่ม
เป็นหรือเปล่าลองไปดู ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ไปพบคุณหมอเพื่อวินิจฉัยเพื่อส่งตรวจคุณหมอสงสัยว่าน่าจะมีเป็นโรคสาวก่อนวัยก็ต้องส่งไปตรวจผลเลือดต่างๆนะครับนี่
ยาที่ ใช้
และก็ต้องนัดวันที่จะไปเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งระหว่างถึงวันนั้นก็ทุกคนก็มารีแลกซ์กันก่อนนะครับ พอปรึกษาหมอเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือคุณหมอจะนัดมาตรวจผลเลือดเพราะโรคแบบนี้เราสังเกตจากภายนอกอย่างเดียวไม่ได้เราต้องใช้ผลเลือดผลการเอ็กซเรย์กระดูกมาวิเคราะห์
จ้ะ
วันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งนะครับที่โรงพยาบาลนะครับขั้นตอนคือตอนที่อยู่ห้องเจาะเลือดเราไม่ได้ถ่ายนะ
เขาบอกว่าห้ามบอก
เพราะว่าเขาห้ามถ่าย นี่นะฮะเขาจะดูดเลือดไป2หลอด
ดูเรื่องสองหลอโคตรเจ็บ
แล้วก็เข็มก็ตัวดูดเลือดก็ปักไว้อยู่แล้วก็ฉีด
ทุกคนน่าจะสงสัยนะคะว่าพี่เหมือนเราไหมพี่เหมือนไม่ได้ร้องนะแต่พี่อะไรชอบแต่ว่าอยากจะร้องแต่
ไม่ร้องไม่ร้อง จริงๆเลย
ขำ
ขำนะร้องไม่ออกเลยเนาะ
ร้องไม่ออก ร้องไม่ออก
ตอนนี้ก็รอฉีดยาอี
1 ชั่วโมง
ก1 ชั่วโมงรอนะครับเป็นเข็มที่ 2
มีตรงด้วย
นี่มีเข็มนี่ แล้วตรงไหนอีกนะที่โชว์มันอีกที่เจ็บสุดๆตรงนี้
จุด
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่ใช่เราเรียกนี้ว่าเรื่องทะลักตรง
โอเคสู้ๆรอต่อจ้า แล้วก็ครบกำหนดนะครับ
กำลังจะไปหาหมออีกครั้งนึง ให้ถึงเจอสองรอบ เจ้า
เจาะแล้วไปรอบหนึ่งเดี๋ยวต้องมาเจาะอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบที่3
อยากรู้ ว่าหน้าตาของแพนมันจะเป็นไง
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
หมอบอกว่าเส้นเลือดแตก
ใช่
เนี่ย ตรงเนี้ยทุกคนน่าจะรู้สึกว่ามันบวมถ้าทุกคนเป็นพี่นะมันบวมเพราะว่าเส้นเลือดพี่แตกแล้ว
น่าจะกระดุกกระดิกสักอย่างหนึ่งแล้วแตกนะแต่ไม่อันตรายนะครับไม่อันตราย
แม่เลย
เดี๋ยวจะไปตรวจเจาะเลือดอีกครั้งที่3ระหว่างนี้เราก็ต้องรอนะครับรออีกครึ่งชั่วโมงจะเจาะอีกเป็นรอบที่3เพื่อที่เอาผลไปสรุปอีกครั้งหนึ่ง ฉีดยาดูดเลือดเจาะเลือดครั้งสุดท้ายคือขั้นตอนข้างในเราถ่ายไม่ได้
ใช่แล้วก็เลยให้เห็นว่า
โอเคไป ออกมาจากห้องแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวต้องไปเจาะอีกรอบหนึ่งต้องฉีดอีกครั้งนะครับแต่ขอดูแผลหน่อยคือสรุปว่า ข้างนี้แตกข้างนี้แตก
อันนี้แต่ไม่เป็นอันตราย
เส้นเลือดแตกแต่ไม่เป็นอันตรายก็ต้องเจาะใหม่ทุกรอบ
แล้วต้องเจาะตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็ต้องไปรอลุ้นกันว่าเจาะตรงไหนถ้าพยาบาลบอกว่ามันจะมีเส้นคู่ขนานสักอย่างที่เจาะได้เอาล่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะโอเค
อยากให้เส้นนั้นแตกด้วยมันจะได้ไม่ต้องเจาะ
ไม่เจาะแล้วทำไงก็ต้องตรวจไงโอเค รออีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วเลือดไม่พอ
โอ้เลือดเยอะแยะ
แล้วทำไมถึงเลือดเขาใส่เป็นหลอดแล้วเลือดโคตรเยอะ
เขาไปทำวิเคราะห์ไงลูกวิเคราะห์ ไปทดสอบระหว่างนี้จะไปเอ็กซเรย์มือนะ
เอ็กซเรย์มือข้างซ้ายสองข้าง
ไปค่ะ จะเอ็กซเรย์มือ
เส้นเลือดแตกเส้นเลือดแตกจะเจาะตรงไหนดี
ก็จะ ใช่ค่ะ เอ็กซเรย์กระดูกไง
เอ็กซเรย์กระดูกข้างซ้าย
ยกได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวรับใบได้นะครับ มาค่ะเรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวเองมาเร็ว เอ็กซเรย์สบายสบาย
ไม่ใช่เดียว
เสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง
เร็วมากเขาเอ็กซเรย์แบบนี้อยู่ไม่ถึง1 นาทีอะ
แล้วก็รออีก15 นาทีนะฮะเดี๋ยวรอแถวๆนี้แล้วกันรอตรงนี้ที่เดิม โอเคเขาเรียกแล้วไปรอบสุดท้ายค่ะ สู้คิดไปเถอะไปเถอะรอบสุดท้ายเร็วๆเร็วทำใจสู้ๆไป ที่มือแล้วค่ะ
ที่มือเขามีเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เขาจะเจอตรงนี้
นี่แหละ
มันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วในที่สุดก็เสร็จสักทีขี้เกียจฉีดแล้วดูดเลือดไป5 หลอดเต็ม
เวอร์เวอร์
เอาไป
สี่สี่ห้าได้เหรอเออห้าห้าใช่รอบแรก2 หลอด โอเคกลับบ้านดีกว่าป่ะ โอเคเลิกบ่นเลิกบ่นกลับบ้านดีกว่าไปกลับบ้านกลับบ้าน
โอเค
วันนี้เรามาฟังผลนะครับจากครั้งก่อนที่เจาะเลือดเพื่อไปตรวจนะครับหาสาเหตุว่าเป็นหรือเปล่าวันนี้เรามาฟังผลนะฮะจะทราบผลกันแล้วโอเคไหม สรุปนะครับจากที่เข้าไปตรวจเมื่อกี้นะครับสรุปอาการสั้นๆเลยคือเป็นสาวเร็วกว่าปกติ1 ปีครับ
1 ปีก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแค่หนูอายุ8
1 ปี คือโตกว่า1 ปีอ่ะ
ขวบก็ 9 ขวบเอง
8 ขวบแต่ว่าใยไหมอ่ะมีฮอร์โมนอ่ะปาไป9 ขวบ ซึ่งมีผลต่อความสูงเนาะ
คนที่ตัวเตี้ยเหรอ
ใช่ค่ะไปเลยค่ะ
มันควรที่จะตัวสูงสิ
ฉีดยาแล้วสูงปุ๊บเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น
มันควรที่จะไม่สิ่งที่หนูหมายถึงก็คือมันควรที่จะตัวสูงเพราะว่า9
ไปค่ะ
ขวบมันสูงนะ
โอเคได้แล้วไปเราไปฉีดยา
แม่หนูเตี้ยลงแล้ว
เรียบร้อยครับเร็วมาก เราถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะว่าใหม่โดนฉีดก้นต้องฉีดทุก3 เดือนไงเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วค่ะ สรุปนะครับผลออกมาแล้วคือ
สาวก่อนวัย 1 ปี
สาวก่อนวัย1 ปี 1 ปีนี่มีผลนะ
เท่ากับว่าตอนนี้หนู8 ขวบใช่ปะแต่ฮอร์โมนอ่ะ9ปี
เป็น9 ปีซึ่งมันจะมีผลเรื่องความสูงทันทีเพราะ1 ปีอ่ะการเติบโตเรื่องความสูงอ่ะมันมีส่วนนะ
แสดงว่า แต่พี่อย่าปวกเลยบางอย่างพี่เจ็บใจเหลือเกินตลอดเวลายายาเวลายายา
ระยะเวลา
ยาละเวลา ยาละเวลา
ระยะเวลา
ระยะเวลานะคะ
ระยะเวลา
ระยะเวลาที่พี่กินยาดื่มนมพี่สูงแค่1 เซนพี่สูงแค่1 เซน
<laughs>
จริง
เฮ้ย1 เซนก็เยอะนะดีกว่าไม่สูงเลยนะ
แต่มันเจ็บใจเหลือเกินที่สูงแค่1 เซนเพราะปกติหนู125 เซนใช่ปะแต่หนูอ่ะสูงขึ้นมาแค่1 เซนก็เป็น126เอง
เอาล่ะเมื่อเราทราบผลออกมาเป็นอย่างนั้นแล้วคือขั้นตอนต่อไปคือการที่น้องใยไหมอะครับพี่ใยไหมเนี่ยจะต้องไปฉีดยาทุกๆ3 เดือน
แต่มีเดือนหนึ่งที่เราไม่ได้ไปเพราะว่าพ่อลืมเพราะว่าพ่อลืม
ไม่ใช่ไม่ได้ไปแต่ว่าไปช้าหน่อยก็คือแบบผัดไปสักอาทิตย์หนึ่ง
พ่อลืม
นั่นแหละ คืออะไร
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะดูเรามีซากุระตกด้วยอะทุกคน ซากุระตกด้วยอะทุกคนเราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะแต่ตอนนี้ญี่ปุ่นหน้าร้อนนะคะ ญี่ปุ่นหน้าร้อน โอเคตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงพยาบาลเพราะเราอะกำลังมาฉีดยา
มุมกล้องโอ้โหขัดใจพ่อมากเลยอ่ะ
แล้วคือตอนนี้นะคะคือแบบว่าลมพัดแรงมาก โอ้ย อันนี้ก็มากับแม่แล้วก็พ่อนะคะ
เมื่อวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักเสร็จนะคะ ก็จะได้ใบอันนี้มาเป็นใบรอซักประวัติหน้าพยาบาลนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปฉีดยากันนะคะแต่ข้างในนั้นแม่จะไม่สามารถถ่ายได้
มาด้วยคะ เอาอะไรมาด้วยคะ คืออะไร
คืออะไร
คือ
คือยานะสิ
อ๋อคือ
งั้นไป
เอนาโคโร
นี่ห้องนู้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะห้ามเราถ่ายนะ
รับยาเสร็จแล้วก็ฉีดเลยไปพร้อมไหม เจอพยาบาลคนเดิมแล้วสวัสดีด้วยเข้าใจไหม โอเคครับ
ตอนนี้คิวที่
24
เอาเบอร์มาด้วยเบอร์มาด้วยเดี๋ยวเอาเบอร์ของป้า อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆยัง
ไม่ ยังไม่ยังนี่ทำพิธีก่อน เออนิดนึงนิดนึงอยู่นิ่งๆอย่ากระตุกกระติกนะนิดเดียวนิดเดียว
โอเคไม่เจ็บแล้วหายเจ็บแล้ว
เออ
โอเค
เออนั่นแหละนั่นแหละนิดนึงนิดนึงเอออย่าเพิ่งกระตุกกระติกก่อนไหนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเออเสร็จแล้วเอาไป
มาค่ะลงมาค่ะ เห็นไหมครับ เป็นไงบ้าง
คิวที่25ค่ะ
เจ็บไหมลูกเจ็บไหม
เจ็บมาก โคตรเจ็บเลยคมขวัญ
อย่าขู่น้อง ไม่เจ็บไม่เจ็บแป๊บเดียว
ทุกคนความรู้สึกเหมือนฉีดยานะคะคือมันแบบเมื่อยตูดเพราะฉีดยาที่ ตูด ตอนนี้ค่ะแล้วก็จะออกไปกันนี่ทางออกในที่สุดก็ไม่ต้องมาโรงพยาบาลนี้อีกต่อไปแล้วเย้
ไม่ครับจริงเจ็บไหม
มันแบบเจ็บแบบเมื่อยๆมันจะแบบเมื่อยๆ
เจ็บยังไง ลองไหม
ไม่ลองแต่อาจจะเป็นตอนแรกที่ฉีดอะคือมันเจ็บมากแต่
ร้องหน่อย
มัน
จะร้องดีๆหรือจะให้อีก
น่าเกลียด ทีหลังจะให้หมอฉีด3 เข็มเลย ฮะ จะได้ส่งไวๆ ไป ก็ YaiMai ก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆทุกๆ3 เดือน3 เดือน3 เดือนพอครบรอบสักระยะหนึ่งคุณหมอก็จะมาประเมินดูว่าเป็นยังไงเข้าเกณฑ์ปกติหรือยังจะหยุดฉีดยาได้หรือยังอะไรแบบนี้เพื่อที่จะมีการเติบโตเท่ากับเกณฑ์มาตรฐานปกติทั่วไปโอเคนะ
จ้ะ
โรคแบบนี้มันเป็นโรคอย่างหนึ่งที่เกิดจากอาหารการกินกินของแบบสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มันจะมีพวกอย่างเช่น
ขนมปิ้งย่าง
ไก่ใช่ไหมไก่
ไก่หนูชอบกินไก่มาก
มันก็จะมีการฉีดฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ย
หนูชอบกินไก่มาก
มันก็จะสาวอ่อนวัย
หนูรักกินไก่หนูรักกินไก่
อ่อนวัย นี่แค่หนึ่งตัวอย่างนะ
มันเจ็บใจมากเลยถ้าหนูไม่ได้กินไก่ด้วย
นี่ก็จะไม่ได้บอกว่าไก่ทุกตัวนะครับเป็นไก่ที่ฉีดฮอร์โมนนะก็
แล้วไก่แบบไหนคะที่กินได้
เอาจริงๆนะไก่เป็นไหนที่กินได้นะเราก็ไม่รู้หรอกแต่เราก็ต้องรู้จักเลือกกินนอกจากกินไก่อย่างเดียวเลยใช่ไหมเราไม่ใช่วันๆกินแต่ไก่ใช่ไหมไม่ใช่กินแต่ไก่ทอดไก่ย่างไก่ต้มไก่อะไรควรจะกินอย่างอื่นบ้างเช่นผัก
ใช่ ปลา
ผลไม้ปลากุ้ง
เพราะปลา
เนื้อสัตว์ต่างๆคือกินให้หลากหลาย
มันไม่ได้มีส่วนที่ทำให้เราเป็นสาวก่อนวัยเพราะฉะนั้นกินได้โอเค
กินนมขนมก็กินได้แต่ก็ต้องแบบเลือกกินบ้างนะอะไรแบบนี้กินได้หมดเลย
เออ หนูกินได้
แต่อย่าให้กินได้หลากหลาย
หนูกินได้แต่หนูไม่ค่อยชอบเอาง่ายหนูกินได้
นั่นแหละเอาเป็นว่ากินให้หลากหลายอย่ากินอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเวลานานๆ
กินอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติไม่มีไก่หนูก็จะกินแกงจืดแกงป่าแกงแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะให้มันกินให้จริงๆเหอะนะคือวันๆเห็นไปกินแต่มาม่าตลอดเลย
โอ้ยพ่อก็ตอนนั้นไม่มีอ่ะมันมีอะไรกินเลย
โอเคคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแชร์ประสบการณ์ในการไปฉีดยารักษาโรคสาวก่อนวัยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปให้กับคนที่ว่ามีอาการแบบนี้หรือแชร์เก็บไว้ดูได้เลยบ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามช่องใยไหมชวนเล่นด้วยบ๊ายบายเย้
เอายายหม่อน